เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเป็นคลิป shorts ค่ะ อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า จริงใจเนี่ย ที่แบบว่าวันนี้อาจจะดูหายหายๆไปสักนิดนึง ก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะ เอ่อวิดีโอนี้นะคะส่งมาจากนกพิราบสื่อสารนะคะ ก็คือให้นกพิราบเนี่ยทำการคาบคาบวิดีโอนะคะคาบมือถือที่เปิดวิดีโอนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อทุกคนเนี่ยได้ผ่านมาเห็นวิดีโอนี้นะคะ ก็โปรดช่วยดูให้จบด้วยนะคะ เพราะอยากจะบอกว่าตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตไม่ดีค่ะ ต้องการแบบว่าความช่วยเหลืออย่างด่วนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ลงคลิปหรือหายหายไปบ้างก็อยากให้รู้และทราบกันเอาไว้นะคะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดีเลยนะคะ อาจจะลงคลิปน้อยลงนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือโอ้โหลำบากชีวิตของคนคนหนึ่งมากค่ะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ เอาเป็นว่าบ๊ายบายนะคะ วันนี้แค่นี้นะ